สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาแปลงแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูหน่อนี้ก็ได้มาจากเมืองป้าวนะครับ น้องจะเข้ามาเวียงเจียงใหม่แม่ก็เลยฝากมาเฮ้อวันนี้เขาจะแกงกันเมาะๆลำๆนะครับ แกงใส่เห็ดตวยไปครับเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าการทำแกงหน่อเนี่ยยังอย่างใดพ่อง หนอที่แม่ฝากมาเฮือนี่นะครับ เปิ้ลกลับไปซื้อตำกาดในหมู่บ้านนะครับ มันก็ง่ายสำหรับเฮาเปิ้ลก็จะแกะและก็ฝานมาเฮาเรียบร้อย ก่อนที่เฮาจะไปแกงนะครับเฮาจะต้องเอาหนอมาต้มเอาความหืนมันออกหรือว่าความขมมันออกก่อนเฮาจะต้มไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแล้วก็มาชิมน้ำพอว่ามันหายหืนหรือหายขมหรือยัง ถ้ามันมาขมก็เอากระดูกซุปเข้าใส่แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับเฮาไปดูวัตถุดิบแล้วก็พริกแกงว่าเฮาจะเอาอย่างใส่กันพ่องก็จะมีหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับพริกสดพริกจีหอมแดงน้ำปูน้ำปูนี่ตัวเด็ดแต่แล้วก็กระดูกหมูผักละผักแค่เห็ดนะครับมาทำมาตำน้ำพริกกันเขาก็จะใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับแล้วก็พริกสดหอมแดงตำนะครับตำให้มันละเอียดละเอียดใครมันมีเวลาก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเอานะครับ แต่มันแนะนำเมื่อเอาไปใส่เพราะว่าการตำน้ำพริกเนี่ยถ้าตำมือมันจะลำกว่า ถ้าเราตำละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเอากะปิเข้าใส่แล้วก็ตำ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 ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้เราก็ได้พริกแกงออกมาแล้วนะครับเราก็จะไปแกงกันเลย น้ำในหม้อแกงหรือว่ากระทะเดือดเรียบร้อยนะครับก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปแล้วก็แต้วแต้วหรือว่าโกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากัน จะไปลืมน้ำล้างโคกนะครับเปิ้ลบอกว่าลำบะลำอยู่ที่น้ำล้างโคกตึ้งบ่เจื้อนะครับ <laughs> พอน้ำเดือดก็เอาน้ำปูน้ำแฮใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยผงข้อแห้งกาดถ้วยแดงนะครับใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อย <laughs> ไผ่มามักนักก็ใส่น้อยๆนะครับแล้วก็ใส่รสดีโกนโกนโกนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็มาชิมดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนพอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับเราจะต้มไปสักกำเราถึงจะเอาเห็ดเข้าใส่นะครับวันนี้ก็ได้เห็ดอยู่สองอย่างก็คือเห็ดขอนกับเห็ดหูหนู ถ้าใส่เห็ดถอบตัวซ้ำเหมาะนะครับแต่ตอนนี้หันเปิ้ลประกาศขายอยู่ที่ลิตรละ สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยนะครับแป้งไปแป้งแง่วนะครับ <laughs> มาซื้อกินนะครับซื้อกินกินเอาพอแกงไปได้สักกำก็เอาผักละหรือว่าชะอมแล้วก็ใบผักแคหรือว่าชะพูนะครับใส่ลงไปแล้วก็โกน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 ให้มันเข้ากันทีนี้มาถ้าถามนะครับมันตึงหอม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 มันแต่ๆเลยนะครับหอมตึงผักละหอมตึงผักแคบ้านใกล้เรือนเคียงนี่นะครับมาถ้าถามนะห้าบ้านสิบบ้านสามบ้านได้กินกันหมดนะครับ <laughs> ได้กินผักละผักแคนะครับมันตึงแสบตึแสบตึงทั่วบ้านทั่วเมืองแต่เนี่ยการทำแกงนอนี้นะครับบางภาคบางบ้านเนี่ยเปิ้นอาจจะทำมาเหมือนกันนะครับบ้านไหนทำอย่างใดลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าทำเหมือนกันก็พอแกงสุกแล้วนะครับเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็เอาพริกจีโรยลงไปนะครับแล้วก็มาจัดใส่ถ้วยใส่จานใครจะใส่อย่างใดก็ได้ แล้วก็ใส่พริกจีลงไปแหมรอบนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ากินแกงนอนี้นะครับก็จะชอบเอาก้านผักละ หรือว่าผักชะอมไปเผาไฟนะครับแล้วก็มากินกับมันตึงอย่างเหมาะถ้าไผ่บ่เคยกินนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับมันตึงอย่างเหมาะแต่นะครับถ้าบ่เชื่อลองพอมาครับมากินแกงนอใส่น้ำปูด้วยกันสดน้ำฮ้อนๆใส่ลูกโดดไปหาสักเม็ดสองเม็ดนี่นะบัถ้าถามนะครับมันตึงอย่างเด็ดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ